พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งเติร์กเมนิสถานในโอกาสวันเอกราชของเติร์กเมนิสถานซึ่งตรงกับวันที่ 27 กันยายน 2567 พระท่านนาเซียดาเบดีมูฮัมเมดอฟประธานาธิบดีแห่งเติร์กเมนิสถานกรุงอัสกาบัตในโอกาสวันเอกราชของเติร์กเมนิสถานข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเติร์กเมนิสถานประเทศไทยและเติร์กเมนิสถานได้ร่วมกันเสริมสร้างสัมพันธไมตรีและความร่วมมือมาตลอดระยะเวลา 3 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงมุ่งมั่นในการยกระดับความร่วมมือที่หลากหลายทั้งในด้านเศรษฐกิจการค้าพลังงานการท่องเที่ยวและการกีฬาให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงสเก็ตน้ำแข็งรอบเยาวชนเรื่อง Swan Lake on Ice เวลา 13:05 น.วันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงสเก็ตน้ำแข็งรอบเยาวชนเรื่อง Swan Lake on Ice โดยคณะ The Imperial Ice Stars จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นการแสดงในโครงการเพื่อเยาวชน ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 26 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 กันยายน ถึง 20 ตุลาคม 2567 โครงการเพื่อเยาวชนเริ่มขึ้นเมื่อปี 2565 เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบ 24 ปี ของงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพโดยสร้างกิจกรรมด้านการศึกษาสำหรับเยาวชน เพื่อผลักดันให้เยาวชนได้เปิดโลกทัศน์ได้สัมผัสกับโลกของศิลปะวัฒนธรรมจากนานาประเทศ เป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยและต่างชาติ ได้ทำการแสดงและทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะความสามารถ และการชื่นชมดนตรีนาฏศิลป์การแสดงละครและศิลปะอื่นๆ จากวัฒนธรรมและประเพณีที่แตกต่างกันทั้งยังเสริมสร้างทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น สร้างแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองและยกระดับมาตรฐานการศึกษา ด้านศิลปะการแสดงและดนตรีในประเทศไทยสู่ระดับสากลต่อไป การแสดงสเก็ตน้ำแข็งเรื่อง Swan Lake on Ice โดยคณะ The Imperial Ice Stars จากสหราชอาณาจักร เป็นการแสดงที่ได้รับรางวัล Best Special Entertainment Award จาก Manchester Evening News โดยนำการแสดงบัลเล่ต์ที่ได้รับความนิยมมาปรับเป็นการแสดงบนลานสเก็ตน้ำแข็งออกแบบท่าเต้นโดยโจนี่เมอร์เซอร์ผู้ก่อตั้งคณะ The Imperial Ice Stars และเยฟกินี เพลโตฟนักกีฬาเจ้าของรางวัลโอลิมปิกมีนักสเก็ตน้ำแข็งที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติมาแล้วหลายรางวัลมาร่วมในการแสดงสำหรับคณะ The Imperial Ice Stars เป็นคณะบัลเล่ต์ที่แสดงบนลานน้ำแข็งชั้นนำของโลกที่หวนคืนสู่เวทีของงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 26 อีกครั้ง หลังทอดพระเนตรการแสดงจบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักแสดงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงเอาพระราชฤทัยใส่ต่อการพัฒนาเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการในการนี้ทรงเปิดโอกาสให้เข้าชมการแสดงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่เยาวชนที่เข้าร่วมชมการแสดงกว่า 1,000 คนยังความปลื้มปีติแก่เยาวชนที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนราธิวาส เวลา 8:01 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานเฟื่องฟ้าทักษิณราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสส่งร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาอิสลามแก่ผู้ล่วงลับภายในสุสานเฟื่องฟ้ามีนายซูไฮมีมาเกะโต๊ะอิหม่ามประจำมัสยิดบ้านเขาตันหยงนำผู้ร่วมพิธีประกอบด้วยผู้นำทางศาสนาผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้าน3หมู่บ้านในตำบลกะลุวอเหนือสวดขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษของราษฎรบ้านเขาตันหยงจากนั้นร่วมสวดดูอาถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์สุสานลานเฟื่องฟ้าเป็นกูโบเก่าหรือเป็นสุสานของชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ในบ้านตันหยงขออภัยค่ะที่อาศัยอยู่ที่บ้านเขาตันหยงเมื่อพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระตำหนักทักษิณราชนิเวศได้ปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นลานเฟื่องฟ้าและพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิธีทำบุญทางศาสนาอิสลามแก่บรรพบุรุษบ้านเขาตันหยงเป็นประจำทุกปีโอกาสนี้ส่งเยี่ยมเด็กเล็กผู้ปกครองและครูพี่เลี้ยงจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาตันหยงที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นเมื่อปี 2528 เพื่อลดภาระของผู้ปกครองเสริมสร้างพัฒนาการเด็กเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าศึกษาชั้นปฐมวัยปัจจุบันมีเด็ก 59 คน เวลา 10:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 โอกาสนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ1คน จากนั้นพระราชทานปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาและวิทยาลัยในเครือของมหาวิทยาลัยรวม 589 คน ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรย่อมมีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะออกไปประกอบอาชีพการงานเพื่อสร้างสรรค์ความสำเร็จรวมทั้งดำเนินชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมในโอกาสนี้ข้าพเจ้าจึงขอฝากข้อคิดดังที่เคยกล่าวไว้ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้วว่าในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานนั้นคนเราจำเป็นต้องพิจารณาเรื่องต่างๆสิ่งต่างๆให้รอบคอบและรอบด้านเพื่อให้วินิจฉัยตัดสินได้ถูกต้องและประพฤติตนปฏิบัติงานได้เหมาะสมในทุกกรณีแต่การจะใช้ความคิดพิจารณาให้ได้ดังที่กล่าวต้องอาศัยการฝึกฝนอยู่เสมอกล่าวคือไม่ว่าจะคิดพิจารณาสิ่งใดจะต้องควบคุมจิตใจให้สงบหนักแน่นไม่วู่วามไม่ปล่อยให้อคติประการต่างๆเข้าครอบงำและพิจารณาสิ่งนั้นด้วยเหตุผลและด้วยความละเอียดรอบคอบให้เป็นปกตินิสัยเมื่อหมั่นฝึกฝนดังนี้ที่สุดก็จะเกิดปัญญาอันกระจ่างแจ่มแจ้งทำให้สามารถคิดตัดสินใจและประพฤติปฏิบัติการต่างๆได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรงการรู้จักคิดพิจารณาด้วยใจหนักแน่นเป็นกลางจึงเป็นคุณสมบัติสำคัญที่บัณฑิตควรฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นเพื่อแต่ละคนจะได้สามารถประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความเจริญก้าวหน้าและดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างผาสุกร่มเย็น จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิจัยอาทิการยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการประมงพื้นบ้านเกาะบูลาโตบีซูอำเภอตากใบโดยพัฒนาทักษะการผลิตการตลาดการสร้างแบรนด์การจัดการความเสี่ยงและการบริหารจัดการบัญชีให้ประชาชน 30 ครัวเรือนเพื่อพัฒนาศักยภาพให้สามารถผลิตสินค้าได้ตามความต้องการของตลาดมีผลิตภัณฑ์ปลากุเลาเค็มปลากระบอกแดดเดียวและหมึกตากแห้ง รวมกลุ่มจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนเกาะหัวใจเกื้อกูลทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นมีเงินออมสามารถปลดหนี้ได้ 9 ครัวเรือนเกิดการจ้างงานในพื้นที่ในปี 2568 จะขยายฐานผู้ประกอบการเพิ่ม 30 ครัวเรือนงานวิจัยเชิงยุทธศาสตร์เพื่อขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคมในพื้นที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับน้ำผึ้งจากชันโรงโดยส่งเสริมให้เลี้ยงชันโรงและนำเทคโนโลยีมาปรับปรุงคุณภาพทำให้มีราคาเพิ่มขึ้นจากกิโลกรัมละ 600 บาทเป็น 2,000 บาทและมีน้ำผึ้งมรกตเป็นน้ำผึ้งชันโรงสีเขียวคล้ายมรกตขายได้กิโลกรัมละ 5,000 บาททำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยมีผลงานวิจัยตีพิมพ์การค้นพบน้ำผึ้งมรกตเป็นครั้งแรกของโลกลงในวารสารระดับนานาชาติ 2 ฉบับและมีการจดสิทธิบัตร 1 ฉบับ เวลา 11:32 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพระราชทานพระราชวโรกาสให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำนางพญาวันโทธรรมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสพร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายไพโซอาแวนนายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาสและกองงานจัดการประชันเสียงนกเขาชวาชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 40 ประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายกิติหวังธรรมมั่งประธานจัดงาน 2 เมษายนรวมใจน้อมเกล้าและคณะกรรมการเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเททองหล่อพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเททองหล่อพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการและกรมศิลปากรสร้างพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อประดิษฐานฝั่งตรงข้ามกับพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เชียงรายสวนแม่สวนลูกณมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายแต่ไม่มีงบประมาณจึงขอให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมจัดสร้างเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานมูลนิธิโครงการหลวงและหน่วยงานร่วมสนับสนุนประจำเดือนกันยายน 2567 ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนกันยายน 2567 เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2567 มีการสรุปผลการดำเนินงานภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาพื้นที่โครงการหลวงระยะ 5 ปีมีหน่วยงานสนับสนุน 30 หน่วยงานอาทิ กรมพัฒนาที่ดินสนับสนุนการพัฒนาที่ดินในพื้นที่โครงการหลวง 39 แห่งส่งเสริมการผลิตและใช้สารอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพปรับปรุงบำรุงดินพัฒนาต่อยอดกลุ่มส่งเสริมการใช้อินทรีย์ลดการใช้สารเคมีส่งเสริมการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินด้วยหญ้าแฝกสำนักงานปปส.ภาค 5 ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสนับสนุนการฝึกและมอบทุนประกอบอาชีพการเกษตรและปศุสัตว์แก่ผู้ผ่านการบำบัดจัดทำโครงการวัคซีนวัยรุ่นสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มเยาวชนด้านการปราบปรามการลักลอบปลูกฝิ่นบนพื้นที่สูงพบว่าพื้นที่ฝิ่นลดลงจากปี 2566
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดที่จังหวัดนราธิวาส ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกที่คำพรฉลาดแฉลมสิบเอกอภิวัตรประวัติอาสาสมัครทหารพรานธีรยุทธสิงหพันธ์อาสาสมัครทหารพรานสว่างคัดชูอาสาสมัครทหารพรานสุมนสมเจตนาอาสาสมัครทหารพรานสราวุธจามจุรีและอาสาสมัครทหารพรานภูเมศทองบุตรเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ 4805 ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณหัวสะพานถนนสายตันหยงมัดตอลังบ้านตะโละหมู่ที่ 1 ตำบลตันหยงมัดลิมออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2567 อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาอย่างหาที่สุดไม่ได้
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดน่านและแพร่ ที่หอประชุมโรงเรียนน่านประชาอุทิศอำเภอเมืองจังหวัดน่าน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โดยนายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,000 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งเกิดอุทกภัยระหว่างวันที่ 19-30 สิงหาคม 2567มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 14 อำเภอ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 32,000 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายเกือบ 20,000 ไร่ รวมถึงด้านประมงและพื้นที่สาธารณประโยชน์ 292 แห่ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้บูรณาการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูต่อเนื่อง ปัจจุบันเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ที่จังหวัดแพร่โปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทาน 700 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบภัย ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่เกิดฝนตกหนักทำให้น้ำในแม่น้ำยมเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ 8 อำเภอ เมื่อวันที่ 20-26 สิงหาคม 2567 ส่งผลให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนกว่า 17,000 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายกว่า 29,000 ไร่ ปศุสัตว์ ประมง ตลอดจนสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง ทางจังหวัดได้บูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนดำเนินการช่วยเหลือราษฎรในเบื้องต้นการได้รับพระกรุณาธิคุณยังความปลื้มปิติและเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนเป็นล้นพ้น
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567